มาเร็วๆ มาเปิดกล่องค่ะ แกะกล่องอีกแล้วจ้าวันนี้
กล่องไหนดีกล่องนี้ก่อนละกัน
นะก่อนจะเปิดก็ต้องเปิดคลิปก่อนไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอตตี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะ กล่องอีกแล้ว แต่วันนี้ไม่ใช่กล่องเป็นถุง
<laughs> เป็นถุงก็คือกล่องไปรษณีย์นั่นแหละ
ใช่ อันไหนของตี้
ก็ของตีซะเกือบหมดของม้าอันเดียว
อันไหน อันนี้ของไหม
อ่ะงั้นลองเปิดดูอันไหนก็ได้
อ่ะอันนี้ก่อนละกันถุงดำ
อันไหน ค่ะ
นี่นะคะจะแกะ เดี๋ยว
ฉีก
อุ้ยยัน
คือ มันคือ เออ อันนี้ของ
เอ้ามันซ้ำอ่ะ
ไหน
อีกแล้ว
ซ้ำก็ไม่เป็นไรมาก็ซื้อมาให้ซ้ำซ้ำก็เป็นเป็นสติ๊ก
ใช่ อันนี้ซ้ำชัวร์เลยอ่ะอุ้ย
เป็นสติ๊ก
นี่อันนี้มีมเป็นมีม
เป็นสติ๊กเกอร์มีม
มีแมวมีหมา
อ่าวางวางไว้ข้างนอกวางไว้ข้างนอก
เยอะดี เฮ้ยรอบนี้มันเยอะน้อยกว่ารอบที่แล้วอยู่นะ
เหรอส่วนใหญ่ก็เป็นแต่น้อง
อันนี้ก็อื้อหือแมว
น้องหมาน้องแมว
แมว
อ่ะ
อันนี้ก็แมว แมว อันนี้ก็หมา หมา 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 อุ้ย เพื่อนพี่น่าจะชอบเพราะมีคนหนึ่งชอบฮัสกี้
เหรอ
อ่ะต่อไปเป็นถุงที่สองเลยมะ
แกะเลย แกะเลยค่ะ
อันนี้ไม่รู้ของใครเราก็แกะกันเลย
ฉีกเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าข้างในเป็นอะไร ต่อไปนี้หมามาสั่งอะไรมา มาก็ให้หนูแกะให้แล้วกัน มาไม่เปิดเองดีกว่า อันนี้คืออะไร
พุทมันเป็นเสื้อ
ไหน เอ้า อันนี้อะไร อ่ะ อันนี้ของมา อันนี้ของมา อันนี้
ไม่ใช่เสื้อปี
อันนี้ของมา <laughs> อันนี้ของตีแน่นอน อ่ะฉีกเลย ฉีกเร็ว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  เธอ
นี่ค่ะ นี่คือเสื้อของเรา
ไม่ใช่ <laughs> บางทีเธอก็ฉีกเยอะเกิน ฮึบ ฮึบ คือ คือ เอาฉีกออกเร็วๆ อย่าฉีกให้มันเป็นยิบย่อยสิ มันเก็บยาก ให้มันเป็นอันใหญ่ๆ ดูมัน ดูมัน ดูมันโยน โยน มันโยน ไหนดู
อืม แค่นี้แหละ
โอ้
เสื้อ
วาย ทู เค
ไม่ถูกเคแล้วนะ
วาย ทู เค
ไว้ถูกเคเลย แล้วดูกระดาษ
เอามา มา
อ๋อ
โอ้โห นี่ไซส์ S เหรอ มั่นใจเหรอเนี่ย
ใหญ่มากพี่
นี่ S เหรอ
เฮ้ยมันเลอะอะไรอ่ะ
นี่มันไซส์อะไรอ่ะ
ทำไมมันดำๆข้างใน
นี่มันไซส์ M ฉันสั่งไซส์ S แล้วอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยข้างในมันเลอะอะไรด้วยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งไซส์อะไร
มันเลอะอะไร
เลอะฝุ่น แล้วอีกตัวหนึ่งมันไซส์อะไร เฮ้ย สั่ง
ไซส์ M
ไซส์ M อีกแล้ว
ไม่เป็นไรนั่นแหละ Y ทู
โถเอ้ย
วาย ทูเค
โถเอ้ย ได้แล้ว
นี่ วาย ทู เค อีกแล้ว
เธอ เธอทิ้งขยะแบบ จะช่วยฉันเก็บด้วยนะ ถ้า ดีขึ้น ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยว อ่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเอาลงเครื่องซักผ้า
ชอบเสื้อแบบนี้
เนี่ยก็รู้ว่าชอบอะไรมาเลยสั่งให้ อ่ะ เดี๋ยวเอาลงเครื่องซักผ้า เอาไปเก็บก่อน
อยากอยากลองแกะสักอันนึงดูอ่ะเอามาไหนดีจำจีมะเขือเปาะแปะกะเดาะหน้าแว่นพายเรือออกอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนมาส่องจิ้มจิ้ม
อ่ะแกะดู แกะดู แกะ
มองนก อะไร
คุณทอง
ทองร้องหู
นึกว่าจะถอยหลัง อ่ะ แกะดูเร็วๆเร็วๆเร็วๆ อ่ะป๊าป๊าเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้ว
นี่อุ้ย ฮะ
ไหน
นี่
น้อนหมา อุ้ย
นี่น้องตัวนี้เขาต้องไปทำงานแต่น้องฟิวอะ
น้องหมาน่ารัก
น้องหนาวอ่ะ อุ๊ยน้องร้องไห้ นี่นักธุรกิจหน่อย น้องหมานักธุรกิจโอเค
อืม
โอเคแค่นี้แหละ
อ่ะ ประมาณนี้อ่ะหนูไปปิดคลิปก่อนเดี๋ยวมาม่าจะ เก็บขยะละ
แต่มาใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้โบตี้ด้วยนะคะวันนี้โบตี้ไปละบ๊ายบายค่ะ
เรามาตั้งชื่อช่วงแกะกล่องไปรษณีย์กัน
ได้
ชื่อช่องช่วงอะไรดี
ช่วงแกะ
รายการอะไรดี
รายการแกะกล่องมั่วซั่ว
ไม่เป็นไรงั้นช่างมันเดี๋ยวเราค่อยตั้งใหม่ไปละไปเก็บของ
เอา ไป เฮ้ยไปไป